คือขบวนการของจิตที่เป็นหมู่เป็นกลุ่ม แต่ขบวนการนี้ยังมีกิเลสตัณหาอุปทานจัดอยู่ เมื่อจิตรวมกำลังได้ที่ แทนที่จะใช้ประโยชน์ทางปัญญา เรียนรู้ความจริงแล้ว วางเลิกสิ่งที่ตนหลง ก็กลับมาแสดงออกทางตรงกันข้ามเสีย คือนำสิ่งที่ตนหลงขึ้นมาเสพให้ผีได้รับอาหาร นั่นคือหลงมัวเมาหนักซ้ำเสียอีก การเสพยาเสพติดจึงคือพวกเทวดาเสพกาม กามาวจรจิต และพรหมเสพอารมณ์แท้ๆ รูปาวจรจิต อรูปาวจรจิต เป็นการเสวยอารมณ์ที่ตนติดตนยึด มากไปด้วยภวตัณหาที่ยังมีกามตัณหาซ้อนแฝงอยู่ข้างในจิตอีกที ที่ร้ายกาจก็คือเป็นอัตตกิลมถานุโยคอย่างชัดๆเจนๆ ชนิดกำลังเดินทางเข้าไปสู่อัตตวินิบาต คือเป็นการฆ่าตัวตายอย่างเปลืองที่สุด แพงที่สุด ทรมานกายที่สุด เนื่องจากธาตุต่างๆในตัวยาที่เสพเข้าไปในร่างกายนั้น จะทำงานกับเซลล์แห่งร่าง ทำลายเผาผลาญรูปขันธ์ หรือทำลายประสาทและอวัยวะของร่างกายโดยตรง อายุจึงสั้นแน่นอนสำหรับผู้เสพยาเสพติด ซึ่งผิดกับพวกฝึกหัดดับกันที่จิตชนิดนั่งบำเพ็ญฌานหลับตา โดยไม่ดื่มไม่กินไม่ฉีดไม่สูบ อย่างนี้จะอายุยืน แต่มันก็ยังเป็นการเสพติดอยู่เช่นกัน ทว่ากรรมวิธีคนละเหตุปัจจัยเท่านั้น และเรียกว่าอัตตกิลมถานุโยคอยู่เช่นกันอีกด้วย ทั้งเป็นอัตตวินิบาตเหมือนกันอีก อัตตวินิบาตแปลว่า การทำตนให้ตกนรกอย่างต่ำสุดหยาบสุด หรือการฆ่าตัวเองตาย แต่พวกฝึกหัดดับกันที่จิต ชนิดนั่งบำเพ็ญฌานหลับตานี้ ทำลายเผาผลาญนามขันธ์ หรือทำร้ายจิตและเจตสิกของวิญญาณโดยตรง ส่วนการเป็นอายุนั้นก็มีทั้งตายและมีทั้งเกิดอยู่ในตัว จึงได้ชื่อว่าเทพ เพราะตนเองนั้นคือผู้ที่กำลังทำตนเองให้ตายอยู่ตายอยู่ แต่ตนเองก็ไม่รู้จักตาย ผู้ไม่รู้จักตายคืออวิชชา ซึ่งไม่ใช่หมายถึงอมตะนะ เนื่องจากในจิตวิญญาณมีแต่เกิดเกิดเกิด ต้องการแต่เกิดเป็นที่ตั้ง นี้คือภวตัณหาแท้ๆ ที่ว่าตายอย่างสัจจะนี้ ปรมัตถสัจจะก็คือเป็นการฆ่าตัวเองให้ตายจากการจะได้เป็นพระอริยะหรือพระอรหันต์ มิใช่ฆ่าร่างกาย ประเภทนี้ฆ่าจิตวิญญาณ ฆ่าปัญญา หรือทำลายนามขันธ์ของตนเอง ทั้งยังนับว่าเป็นการฆ่าตัวตายที่เปลืองที่สุด คือเปลืองเวลา เพราะเสพซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่อย่างไม่ควรจะไปเสียประโยชน์เลย แพงที่สุด คือลงทุนภาคเพียรฝึกฝนด้วยความยากเหลือเกิน ทรมานจิตเป็นที่สุดอีกเหมือนกัน เพราะที่จริงแล้วเมื่อจับจิตตะล่อมจิตอยู่ออกปานนั้น ก็ควรจะเอามาให้เรียนรู้สิ่งที่ดีที่ควรรู้ นี่กลับเอาไปดับเล่น เอาจิตไปติด ไปยึดหลงในอารมณ์ดับ อารมณ์ว่าง เป็นการเสพติดอีกชนิดหนึ่งไปเสียฉิบ แต่ยังไงยังไงก็ยังดีกว่าติดเสพยาต่างๆหลายร้อยหลายพันเท่า ทว่าก็น่าเสียดายกว่าพวกหลงยาเสพติดหลายร้อยหลายพันเท่าเหมือนกัน เพราะตั้งใจจะเดินทางไปให้ถึงนิพพานแล้วจริงๆ แต่ก็ยังไปติดไปหลงโลกียารมณ์อยู่ให้ตายเปล่าไปเสียนี่ พวกเสพติดโดยใช้ยานั่นแหละร้ายกาจยิ่งนัก ที่กำลังก่อความยุ่งยากมากมายแก่สังคม เพราะความไม่รู้ โง่ ต้นสายปลายเหตุ ทั้งผู้เสพและผู้ผลิตยาเสพติดนั้นๆ ทั้งผู้จะปราบปรามด้วย จึงนับวันจะยุ่งยากยิ่งขึ้นเป็นทวีคูณเรื่อยๆไป น่าจะได้เรียนรู้เรื่องของกิเลสตัณหาอุปทาน หรือเกี่ยวกับด้านจิตกันเสียบ้าง มิฉะนั้นจะเดือดร้อนไม่มีทางเพลาลงได้เลย มีแต่จะรุนแรงขึ้น เพราะการติดยาเสพติดก็คือตัวจิตนั่นเองแหละ ที่สำคัญยิ่งกว่าด้านกายด้านวัตถุ ทีนี้ก็มากล่าวถึงว่า เมื่อผู้ทำตนไปสู่ความดับได้จนสลบแล้ว หรือถึงซึ่งสมาบัติแล้ว ตามสภาพแห่งความเป็นสมาบัติที่เขากำหนดหมายเอา จะถึงขั้นแข็งทื่ออยู่ก็ตาม พวกทำนิโรธแบบเล่นฌานหลับตา หรือพวกสะกดจิตจะสั่งตนเอง หรือจะตั้งเจตนาไว้ก็ดี หรือแม้จะไม่ได้ตั้งล่ะ แต่เคยรู้เคยเห็นเคยหัดเคยซับซาบมาแต่ปางใดปางใด หรือซับซาบด้วยญาณวิถีใดๆก็ดี ล้วนเรียกว่ายึดหรืออุปทานทั้งสิ้น จะอ่อนระทวยอยู่ก็ตาม คือบางทีก็ไม่มีเจตนาจะให้ร่างแข็งทื่อ มันก็จะอ่อนระทวยไป เมื่อจิตส่วนหนึ่งไม่เข้าไปทำงานบังคับกายให้แข็งทื่อ แต่ก็เรียกว่านิโรธ อสัญญี หรือเป็นความดับ เป็นการสลบหรือเป็นสมาบัติตามที่เขาหมาย แม้จะเป็นผู้ที่กำลังเมายาเสพติดจัดๆ ก็คือผู้ที่กำลังอยู่ในสภาพดับหรือสลบเหมือนกัน เอากันเพียงเมาเหล้าก็ได้ หรือจะลองจริงๆแค่บุหรี่ก็ถึงสลบถึงดับได้ ถ้าฤทธิ์มันแรงพอมากพอ ประสาทของผู้นั้นยังต้านทานไม่ได้ ผู้อยู่ในสมาบัติหรือผู้กำลังสลบ มันไม่มีความรู้ตัวเองทั้งหมด มันไม่รับสัมผัสสภาวะที่นอกเจตสิกที่ตนหลงของตนนัก มันก็คือหลับนั่นเอง แต่หลับชนิดพิเศษยิ่งกว่าการหลับธรรมดา สามัญสำนึกแห่งจิตกับจิตใต้สำนึกมันทำงานไม่สืบต่อ ไม่รับส่งต่อช่วงงานกันแล้ว เรียกว่าขาดสันตติ ซึ่งขาดอย่างไร้สติ ไร้ปัญญา คือไม่มีความเข้าใจอันถ่องแท้อยู่ในจิตว่าอะไรคือดีอะไรคือชั่วเลย สั่งจิตไปในทางดีไม่เป็น ดังนั้นผู้ใดมีกิเลสตัณหาอุปทานผสมผเสอยู่ในจิตและยังดิ้นแรงออกไปทำงานได้ยังไม่หยุดสนิทยังไม่นิ่งสนิทมันก็จะวิ่งออกไปทำงานอยู่ตามอำนาจความดิ้นรนของกิเลสตัณหาอุปทานนั้นๆจริงๆจึงคือผีนั่นเองทำบทบาทกรรมกริยานั้นๆอยู่เจ้าตัวบางคนก็จะรู้อยู่กับอารมณ์วิถีจิตของเขาบางทีรู้ชัดเจนเหมือนคนเป็นปกติธรรมดาก็ได้แต่ไม่มีความสามารถสั่งจิตของตนได้เลยนอกจากอุปทานที่มีกิเลสตัณหาร่วมอยู่ด้วยจะเป็นตัวสั่งแล้วก็ทำตามแรงกิเลสแรงตัณหานั้นๆเพราะไม่เคยเรียนรู้กิเลสตัณหาโดยเฉพาะอุปทานให้ชัดเจนก่อนและไม่เคยฝึกการฆ่าการทำลายการดับกิเลสตัณหามาเลย ดังนั้นกิเลสตัณหาอุปทานสังขาริกังตัวสำคัญมันจะชักจูงชี้ชวนลากให้เป็นไปอย่างไรก็จะเป็นไปตามมันทุกประการตนไม่มีอิสระแต่กิเลสตัณหาอุปทานสิกลับเป็นใหญ่แสดงบทบาทเต็มที่อย่างอิสระ นี่เองเรียกว่าถูกพญามารครอบงำไว้แล้วหรือถูกพญามารตรึงไว้แล้วไม่รู้ดีรู้ชั่วที่ถูกที่ควรตามชั้นตามฐานะตามกาลเทศะ รู้แต่ตามอุปทานและตัณหาจะพาจิตไป ก็เรียกว่าคนผู้นั้นคือตัวตัณหาตัวอุปทานแท้ๆบางคน 100% เลยทีเดียวนั่นเองบางคนไปสวรรค์ที่ตนรักตนยึดตนชอบ บางคนไปนรกที่ตนเคยยึดเคยถือเคยเชื่อล้วนคือภวตัณหา ทั้งที่บางคนกลัวไม่อยากไปแต่มันมีจิตอยากรู้ตัวหนึ่งบงการอยู่เรียกมันว่าอสังขาริกัง ซึ่งตามจริงผู้ยังมีจิตแค่อเหตุกะก็จะยังไม่สามารถรู้จิตตัวอยู่เบื้องในลึกๆที่เป็นมโนปุพพังแท้ๆตัวนี้เพราะที่จริงอสังขาริกังมันก็ไม่มี มันเป็นเพียงชื่อเรียกบัญญัติสำหรับผู้ยังไม่รู้เท่านั้นเนื่องจากมันดูเหมือนทำอะไรไปได้โดยไม่มีจิตใดสั่งจิตใดกระตุ้นแต่แท้จริงที่สุดนั้นจะทำอะไรโดยไม่มีจิตสั่งนั้นไม่ได้เลย ถ้าผู้ใดนึกถึงพุทธพจน์ข้อมโนปุพพังขมากับเยธัมมาเหตุปปภวาภูมิขั้นผู้มีความรู้ชั้นหนึ่งก็ต้องอนุโลมเอาง่ายๆไปก่อนว่ามันมีการทำหรือมีสิ่งเกิดโดยไม่มีเหตุก็เลยตั้งภาษาตัวหนึ่งว่าไม่มีอะไรเป็นเชื้อกระตุ้นอสังขาริกังประกอบไว้อีกคำหนึ่งสำหรับผู้ยังไม่สามารถสับทราบได้จริงๆก็แบ่งภูมิแบ่งชั้นไว้ด้วยภาษาเป็นบัญญัติกันเท่านั้นเองเนื่องจากมันละเอียดลึกซึ้งมันยากเกินภูมิคนธรรมดาชั้นนั้นจะรู้ก็ตั้งบัญญัติคำสรุปไว้เป็นชั้นๆเป็นตอนๆติ้งต่างว่าจบลงแล้วหมดเหตุหมดปัจจัยแล้วว่างั้นเถอะเหมือนเด็กเล็กๆเรียนรู้จำนวนก็หัดนับ1 ถึง หัดเรียนรู้วิธีบวกกับลบ ก็สมมติว่าจบกันนั่นเอง แต่สำหรับผู้ที่สามารถรู้ได้กว่านั้น เขายังมีมากกว่านั้นเป็นอนันตังทีเดียว แต่นั่นแหละสำหรับในที่นี้ เรากำลังกล่าวถึงจิตผู้เสพติดที่ยึดอารมณ์ชอบ อารมณ์อยากของตน มันต่างก็ดิ้นรนท่องเที่ยวไปตามอุปทาน ตามแรงแห่งอนุสัยอาสวะของแต่ละคน เขาก็คือผู้ไม่รู้โดยตรง และต่างคนก็ต่างยึด ต่างหลงภูมิ หลงเสพอารมณ์ที่ตนอยาก โดยตนยังไม่อย่างรู้ความแท้จริง สัจธรรมถึงความแท้จริงนี้ ตนจึงคือพวกศิลปะเปลือยหรือกิเลสอิสระ บางคนก็ยึดเอาการไม่ไปไหนอยู่ว่างๆ วางอารมณ์ เบาสบายก็มี นั่นเรียกว่าเสพอากาสานัญจายตนะ บางคนปล่อยอารมณ์ไปสู่จุดที่ตนชอบที่สุด จะเป็นแดนไหน ภพไหน แบบไหน อย่างไร เขาก็จะปั้น จะเสกสรรสร้างเอาทั้งสิ้น มันทำได้อย่างสะดวกมากตอนนั้น เพราะมันวางโลก วางความกังวล วางความดีความเลว วางความรับผิดชอบใดๆหมดสิ้นจริงๆ แม้แต่ร่างกายของตน จึงจัดจิตของตน หรือสะกดจิตตน ให้อยู่ในขอบเขตที่ตนยึด ตนอร่อย ตนพอใจจะเสพ หรือพอใจจะเสวยนั่นเอง อาการอย่างนี้หรือสิ่งที่ทำให้แสดงอาการอย่างนี้ บาลีว่านิโคตะ ที่ไปเป็นภาษาฝรั่งที่ว่านิโคติน หรือนิโคติกนั่นแหละ แปลว่าไม่ไปกับโลกแล้ว หรือไม่เอากับโลกแล้ว เพราะโลกที่ต้องยึดต้องถือต้องอยู่ใต้ขอบเขตขอบข่ายของศีลธรรม ของสังคม ของจารีตประเพณี วัฒนธรรม และของกฎหมายนั้น จะทำอะไรอะไรก็ไม่ได้สมกับความโลภความอยากเอาเสียเลย มันจึงมีแต่ทุกข์ ทว่าผู้ที่ไม่ไปกับโลกแล้ว โดยใช้ฤทธิ์ของนิโคติกนี้ เขาไม่รู้อย่างนี้หรอกนะ แต่เขามีอาการอย่างนี้อยู่ทีเดียว หรือแปลว่า เลือกเอาตามที่ตนชอบ หรือไม่ออกจากเขตที่ตนจำกัดให้แก่ตน ก็คือกิเลสตัณหาอุปทานของตน ชอบยึดรักอย่างไร ก็จะสิงสู่อยู่กับการกระทำนั้น อารมณ์นั้น ทำได้อย่างไม่กลัวไม่เกรงด้วย เรื่องใช้ยาเสพติดทำสมาบัติทำนิโรธให้แก่ตนนั้น เป็นการกระทำที่ร้ายกาจ เพราะมันไม่ได้เดินเข้าหาจิต อันหมายจะสงบอย่างเดียว มันมีแต่ความไม่รู้เหตุไม่รู้ผล มันทำตนให้ไร้ความรับผิดชอบในโลก วางโลกข้างนอกตนให้เกลี้ยง เหมือนโลกนี้มีแต่เราเป็นใหญ่ แล้วก็เข้าหาอุปทาน คือสิ่งที่ตนยึดว่าสุขที่สุด เท่าที่ตนฝังไว้ในสันดาน อนุสัย และจะทำอย่างไม่กระดาก อย่างกล้าบ้าบิ่น ซึ่งจะเป็นผลกระทบกระเทือนถึงผู้อื่น คนอื่นอย่างร้าย โลกจึงเดือดร้อนเพราะเหตุนี้ ดังจะได้เคยรู้เคยเห็นพฤติการของคนพวกนี้มาแล้วที่เป็นภัยต่อสังคม หรือแม้ทำกับตนเองขนาดเสพเข้าไปได้ที่แล้ว ก็เอามีดกรีดเนื้อตัว เล่นเลือด เล่นแผลเวอะหวะของตนเองแล้ว เขาก็เป็นสุขก็มี นี่แหละพวกทิ้งได้แม้แต่กาย หรือจำพวกดีที่สุดก็เสพอารมณ์พรหมเช่นเดียวกันกับผู้ทำสมาบัติทางจิต คืออยู่เฉยๆ ว่างๆ งานการไม่รับผิดชอบ โลกจะไปอย่างไรก็ไม่สำคัญ ฉันไม่มีโลก ไม่ห่วง ไม่รับรู้อะไรใคร ถึงรู้ก็เฉยๆ วางหมด ไม่เข้าใจว่าควรจะทำสิ่งที่ดีคืออย่างไร ควรจะช่วยผู้อื่นอย่างไร ไม่เอาทั้งนั้น ก็อยู่ในประเภทเชิงเดียวกันกับพวกเสพอภิสัญญานิโรธ และพวกติดสุข แต่เป็นแบบอรูปฌานลืมตา คือพวกเห็นทุกอย่างเป็นความว่าง เป็นของว่างเหมือนอากาศธาตุทั้งนั้น ไม่มีอะไรจริง ไม่มีสัตว์ ไม่มีบุคคล ไม่มีตัวตนเราเขา อะไรก็ไม่มีอะไร ไม่ใช่อะไรทั้งนั้น แม้จิตของตนก็ว่างๆ ไม่ยึดอะไรเลย ไม่สำคัญมั่นหมายสิ่งใดเลย ไม่ทำประโยชน์แก่ใครเลย จะเสวยแต่ความวางเฉย ความว่างๆที่ตนได้ตนมี ไม่ยอมรับสมมุติในโลกเอาเลย ทั้งๆที่ตนก็ยังอยู่ในโลก แถมยังต้องเป็นภาระแก่โลกแก่สังคมอยู่ด้วย ก็เป็นการเห็นแก่ตัวที่สุด และที่แท้ตนก็ยังเสพสุข คนพวกมีทิฏฐิมีความเห็นอย่างนี้แหละ คือผู้เป็นภาระต่อสังคมอย่างร้ายกาจ พวกฤาษีชีไพร หรือผู้ที่ฝึกสมาบัติเข้าไปเสพอารมณ์ปัสสัทธิ อุเบกขา นิโรธ จนจิตยึดมั่นเห็นดีมีอุปทาน หรือจนมีแดนเกิดแดนอยู่อันเยี่ยมยิ่ง มีนิวาสอันยอดเยี่ยมที่สิงสู่สมใจ อภินิเวสายะ ในอารมณ์สงบ อารมณ์เฉยๆ อารมณ์ไม่รับรู้ พวกนี้ก็จะเสวยแต่สุขแบบนี้จริงๆ เป็นคนได้ประโยชน์ตน หลงประโยชน์ตนฝ่ายเดียว ชื่อว่าเป็นผู้เห็นแก่ตัวชัดๆโดยแท้จริง ซึ่งเดี๋ยวนี้พุทธศาสนากำลังถูกกล่าวหา ถูกเข้าใจผิดว่าเป็นลัทธิที่ทำให้คนกลายเป็นคนประเภทนี้ อันไม่เป็นความจริงเลย แต่ที่ต้องเป็นเช่นนั้นก็เพราะบรรดาคณาจารย์ผู้ไม่รู้จริง อวดกล่าว อวดสอน ตีขลุมโมเมยืนยันอธิบายกันอย่างไม่ตรงจุด และไม่ละเอียดถี่ถ้วน คนจึงพากันเข้าใจผิดไปหมด แม้ผู้เป็นพุทธมามกะเอง ขนาดเป็นผู้ที่เห็นเห็นกันว่ามีปัญญามีความรู้ทางพุทธศาสนาเอาเสียด้วย